จังหวัดน่านอ่วม อำเภอเวียงสา ฝนตกหนัก ทำสะพานขาดลำห้วย 40 หลังคาเรือน ถูกตัดขาดสัญจรไม่ได้ ไฟฟ้าดับ จากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำในลำห้วยต่างๆ เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้สะพานข้ามลำห้วย ระหว่างบ้านสาลี่ บ้านวะนาไพร ตำบลนามวบ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านนั้นขาด ชาวบ้านกว่า 70-80 คน จาก 40 หลังคาเรือน ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่สามารถสัญจร หรือออกมาซื้อของใช้จำเป็นได้ มีรายงานว่าไฟฟ้าในพื้นที่ดับ สัญญาณโทรศัพท์หาย มีผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้าน ไม่สามารถออกมาซื้อข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม และของใช้จำเป็น ในขณะที่ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีหน่วยงานเข้าถึงพื้นที่ ชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือด่วน นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รับทราบเรื่องดังกล่าว สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วนแล้ว หน่วยงาน ปภ. จังหวัดน่าน แขวงทางหลวง อบต. นา มวบ และองค์กรภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เร่งจัดส่งข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค รวมถึงหาทางเข้าไปช่วยผู้ป่วยที่ต้องการการดูแล ขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ เกาะติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียลประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ